สวัสดีน้องๆที่นั่งรับชมอยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร วันนี้พี่จะเป็นคนพาน้องๆนะคะ ไปทำความรู้จักกับอาคารหรือตึกของคณะเรากัน ตึกของคณะเราเนี่ยจะมีอะไรบ้างนั้น ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ อาคารเรียนและปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ หรือที่เรียกกันในอีกชื่อว่า ตึกคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รหัสของอาคารของเรานะคะก็คือ 48 ตัวอาคารเนี่ยมีทั้งหมด 2 ด้าน ทางด้านหน้ามีทั้งหมด 4 ชั้น และทางด้านหลังมีทั้งหมด 5 ชั้น คณะของเราเนี่ยอย่างที่น้องๆรู้ก็คือประกอบไปด้วยหลายสาขาวิชาหลาย ๆ หลักสูตรใช่ไหมคะ ซึ่งอาคารหลังนี้นี่เองแหละค่ะ ที่รวบรวมทุกสาขาวิชาในคณะของเราเอาไว้เลย ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในตัวอาคารกันนะคะ ทุกคนก็อย่าลืม ไปเรียบร้อยเข้าไปดูกันค่ะ
เข้ามาภายในอาคารชั้นแรกเนี่ยเราก็จะพบกับห้องสำนักงานคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ถ้าเกิดน้องๆมีปัญหาหรือมีข้อสงสัยที่เกี่ยวกับคณะเนี่ยก็สามารถมาปรึกษาที่ห้องนี้ได้เลยนะครับ ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นห้องสำหรับสัมมนาหรือประชุม ถ้าเกิดเวลาที่คณะเนี่ยจะมีการสัมมนาหรือประชุมเนี่ยก็จะใช้ห้องห้องนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยเราไปดูทางห้องฝั่งด้านหลังบ้างดีกว่าครับ สำหรับสาขาฟิสิกส์นะครับถึงจะเป็นสาขาน้องใหม่เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่มีห้องปฏิบัติการนะครับผมทางคณะเนี่ยมีห้องปฏิบัติการให้ทั้งห้องปฏิบัติการ 1 และห้องปฏิบัติการ2นะครับผมซึ่งจะมีเครื่องมือที่ใช้ในการทดลองอย่างครบถ้วนแน่นอนครับแล้วก็จะมีเครื่องมือที่ใช้ในทางเฉพาะทางฟิสิกส์ด้วยนะครับผม
หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารสำหรับห้องเรียนของเรานะครับ จะอยู่ที่ชั้น 1 มีหลากหลายห้องที่จะอำนวยความสะดวกให้น้องๆ ได้มาใช้งานในการเรียน ไม่ว่าจะเป็นห้องทดสอบชิมรายบุคคล ห้องแปรรูปอาหาร และห้องปฏิบัติการควบคุมคุณภาพ QC ห้องต่างๆ เหล่านี้มีความพร้อมที่จะรอให้น้องๆ ได้มาใช้งานในการเรียนและเรียนรู้ไปพร้อมกันครับ
เอาละเรามาต่อกันที่ชั้น 2 ห้องที่เราจะพาไปดูอยู่ในหลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์ หรือที่เรียกว่าวิทย์คอมนั่นเอง ที่จะไปดูคือห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์และระบบสมองกลฝังตัว ใช้ทำงานในด้านต่างๆ เช่น ซ่อมแซม เปลี่ยนแปลง ประกอบ หรือทดลอง ใช้ในด้านบัตรดีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นงานวิจัย
ต่อไปนะคะจะเป็นหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ เดี๋ยวพี่นะคะจะพาไปดูที่ห้องกราฟิกค่ะ ซึ่งห้องกราฟิกนะคะ เราจะใช้เรียนแล้วก็ใช้ทำงานเกี่ยวกับพวกกราฟิกมัลติมีเดียค่ะ รับประกันความเร็ว ความแรง ความชัดของงานได้เลยค่ะ เพราะว่าห้องเรานะคะใช้เป็นเครื่อง Mac mini ค่ะ รับรองคุณภาพงานต้องออกมาดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ
สำหรับห้องเรียนสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ที่น่าสนใจ จะมีห้องปฏิบัติการทางสาธารณสุข หรือห้องปฏิบัติการทางพยาบาล ซึ่งห้องนี้เราจะใช้สำหรับในการเรียนภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เช่นการทำ CPR การตรวจโรคเบื้องต้น และการให้ความรู้ด้านอาหารและโภชนาการค่ะ
ในชั้นนี้นะคะก็คือจะบอกว่าสาขาวิชาเคมีของเรานะคะ ได้เหมาไว้ทั้งชั้นเลย ก็เป็นเพราะว่าสาขาวิชาของเรามีทั้งหมด 3 หลักสูตรด้วยกัน ก็คือหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสำหรับคนที่อยากเป็นครู หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสำหรับผู้ที่ใฝ่ฝันอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็มีหลักสูตรน้องใหม่อย่างเคมีอุตสาหกรรม มีตั้ง 3 หลักสูตรในสาขาวิชาเดียวกัน แต่น้องๆไม่ต้องห่วงเรื่องห้องเรียนหรือว่าห้องปฏิบัติการเลยนะคะ เพราะว่าในชั้นนี้นะคะจะมีห้องปฏิบัติการทางเคมีเยอะมากๆ อุปกรณ์พร้อม ให้น้องๆได้ทดลองใช้เรียนรู้ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
เอาล่ะมาต่อกันที่ชั้น 4 นะครับ ซึ่งจะเป็นชั้นของหลักสูตรวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม อาชีพที่สามารถประกอบได้หลังสำเร็จการศึกษา เช่น นักวิชาการสิ่งแวดล้อม นักวิจัย ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยสาขาวิชาสิ่งแวดล้อมของเรา มีห้องปฏิบัติการและเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ มากมาย อาทิเช่น High Performance Liquid Chromatography และเครื่องมืออื่นๆอีกมากมาย
ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับสาขาวิชาชีววิทยา ซึ่งปีนี้นะคะ เปิดหลักสูตรใหม่เป็นหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต และมีห้องแลบที่น่าสนใจมากมาย เช่น ห้องปฏิบัติการกล้องจุลทรรศน์ ห้องปฏิบัติการเทคโนโลยี DNA ห้องปฏิบัติการเทคโนโลยีชีวภาพ ห้องเทคโนโลยีสาหร่าย และห้องปฏิบัติการเทคโนโลยีชีววิทยา
สำหรับโปรแกรมวิชาคณิตศาสตร์นะครับ โดยห้องของเรานะครับ มีมากมายครับ ห้องสมุดคณิตศาสตร์นะครับ จะเป็นห้องที่มีหนังสือเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ โดยจะมีทั้งต่างประเทศและในประเทศนะครับ ห้องคอมพิวเตอร์ครับ เนื่องจากโปรแกรมวิชาคณิตศาสตร์นั้นครับ จะต้องเรียนโปรแกรมเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ครับ อาทิเช่น GeoGebra ครับ GSP ครับ หรือแม้กระทั่งการเขียนโปรแกรม Python ครับ
ในส่วนของสถานที่จอดรถของคณะเรานะครับ มีพร้อมไว้รองรับทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ด้วยพื้นที่อันกว้างขวางและเป็นสัดส่วนทั้งบริเวณหน้าอาคารและใต้อาคาร เพื่อความสะดวกในการสัญจรของทั้งนักศึกษาและอาจารย์ แต่บริเวณหน้าอาคารเราไม่อนุญาตให้จอดรถจักรยานยนต์นะครับ
สำหรับน้องๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมสแกน QR code ของรายคณะเราที่ตรงนี้ และกดไลค์เพจของคณะเราที่ตรงนี้ ตรงนี้ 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 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและการอัปเดตข้อมูลต่างๆ และร่วมมาเป็นคณะเดียวกับพวกเรา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร แล้วเจอกันนะคะ